พามาตัดต้นหอมจ้า นี่นะคะที่แม่ปลูกไว้ค่ะ ต้นหอม ตัดสดๆเลยจ้า นี่นะคะ เอากรรไกรตัดไปเลยค่ะ ที่จริงมันก็ต้องเด็ดเอาเนาะ ไม่ต้องเด็ด ไม่ต้องเด็ดไปแบบนี้เลย นี่ได้มาแล้วเห็นไหม อู้ลมแรงมากเลยค่ะ ตัดอีก นี่นะคะ แล้วก็ผักชี นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ได้ต้นหอมแล้ว นี่ก็ให้ดูผักชีนะคะ นี่ค่ะ ผักชีที่แม่ปลูกไว้นะคะ ผักชีจ้า แล้วก็เราก็จะตัดเอาเหมือนกันนะคะ แต่แต่ผักชีอยากได้รากผักชี เพราะว่าหนูจะไปทำแกงจืด นี่นะคะ เด็ด เด็ดเอารากมันด้วย นี่ อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เอาแบบใกล้ชิดเลยนะคะ นี่ใกล้ชิดเลยนะคะเนี่ย ได้แล้ว นี่ ไม่เอาเยอะนะคะ เอาแค่พอได้ใส่ ถ้าหมดแล้วก็ค่อยมาเอาใหม่ นี่ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะทุกคนจ้ะ ผักชี แล้วนี่ก็ ผักชีลาวจ้า